ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนที่อยากมีอิสรภาพทางด้านการเงิน แต่หันไปทางไหนก็เจอแต่ธุรกิจหรือการลงทุนแบบผิดๆ ทันทีที่คุณฟังคลิปนี้จบ คุณจะเดินทางสู่เส้นทางอิสรภาพทางด้านการเงิน แบบไม่หลงทางอีกต่อไป สวัสดีครับ ผมพีซนะครับ ผู้ก่อตั้ง Cash Flow Club Thailand ผมเป็นหนึ่งคนครับที่เปลี่ยนชีวิตจากหนังสือพ่อรวยสอนลูกของ Robert Kiyosaki ซึ่งหนังสือเล่มนี้ทำให้ผมมีธุรกิจส่วนตัวตั้งแต่ตอนอายุ สิบสี่ Business Volume ปีหนึ่ง ห้าสิบ ล้าน ชีวิตของผมและธุรกิจของผมดูเหมือนว่าจะประสบความสำเร็จ แต่ระยะเวลาผ่านไป สี่ ปี ผมกลับค้นพบว่ากำไรแทบไม่เหลือ สิ่งที่ผมมีคือความรู้ด้านการตลาดสามารถสร้างยอดขายได้ปีหนึ่งหลักหลายล้าน แต่สิ่งที่ผมขาดคือความรู้ทางด้านการเงิน มันก็เลยทำให้ผมขาดทุนหลักหลายล้านเช่นกัน ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือนักลงทุน แต่ขาดความรู้ทางด้านการเงิน เงินล้านที่อยู่ในบัญชีของคุณอาจเป็นแค่ภาพลวงตา และสิ่งที่คุณต้องมีเปรียบเสมือนแผนที่เป็น Apple Map หรือ Google Map ให้คุณเดินทางไปสู่อิสรภาพทางด้านการเงิน นั่นคือสิ่งที่เรียกว่างบการเงิน ซึ่งวันนี้เราจะประสบความสำเร็จทางด้านการเงินได้ก็ต่อเมื่อเรามีความฉลาดทางด้านการเงิน ความฉลาดทางด้านการเงินคือความสามารถในการบริหารจัดการสิ่งที่อยู่ในงบการเงินทั้งหมด ซึ่งประกอบไปด้วยรายรับ รายจ่าย หนี้สิน ทรัพย์สิน และกระแสเงินสด ซึ่งในที่นี้ผมพูดถึงงบการเงินส่วนบุคคล ซึ่งงบการเงินส่วนบุคคลนั้นประกอบไปด้วย สาม ส่วน ส่วนที่ หนึ่ง คืองบรายรับรายจ่าย จุดประสงค์ของงบรายรับรายจ่าย คือการบริหารจัดการสภาพคล่อง ถ้าวันนี้กระแสเงินสดคงเหลือต่อเดือนของคุณเป็นบวก แสดงว่าคุณมีสภาพคล่องที่ดี แต่ถ้าวันนี้กระแสเงินสดคงเหลือของคุณติดลบ ก็เหมือนธุรกิจที่กำลังขาดทุน ซึ่งสภาพคล่องที่ดีที่คุณควรมีนั้น คือมีรายรับมากกว่ารายจ่าย สอง เท่า เพื่อที่คุณจะได้มีเงินเหลือ มีเงินเก็บ มีเงินออม และมีเงินสำรองยามฉุกเฉิน ส่วนที่สอง ในงบการเงินส่วนบุคคล คืองบแสดงฐานะทางการเงิน หรือเราเรียกว่างบดุล ซึ่งประกอบไปด้วยทรัพย์สินและหนี้สิน ซึ่งถ้าวันนี้คุณอยากมีอิสรภาพทางด้านการเงิน สิ่งที่คุณต้องมีคือกระแสเงินสดจากทรัพย์สินต่อเดือนมากกว่ารายจ่ายต่อเดือน ส่วนที่ สาม ในงบการเงินส่วนบุคคล คือกระแสเงินสดหรือที่เรียกว่า cash flow ซึ่งวันนี้คุณต้องรู้การไหลของกระแสเงินสดของคุณว่าไหลไปช่องไหนบ้าง ไหลไปช่องรายรับออกช่องรายจ่าย หรือไหลไปช่องรายรับเข้าไปช่องทรัพย์สิน หรือไหลช่องหนี้สินไปออกช่องรายจ่าย ความฉลาดทางด้านการเงินมันคือการบริหารจัดการการไหลเวียนของกระแสเงินสดในงบการเงินของคุณ ถ้าวันนี้คุณเป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วคุณไม่รู้ว่ากระแสเงินสดของคุณไหลไปทางไหน คุณไม่สามารถควบคุมธุรกิจของคุณได้เลย ยกตัวอย่างคนส่วนใหญ่ปล่อยให้ช่องกระแสเงินสดในช่องรายรับของตัวเองไหลออกไปช่องรายจ่าย แต่ในทางกลับกันคนรวยควบคุมกระแสเงินสดจากช่องรายรับให้ลงไปช่องทรัพย์สิน เพื่อสร้างทรัพย์สินให้ทรัพย์สินสร้างกระแสเงินสดกลับมาในช่องของรายรับ เพราะฉะนั้นแล้วจะสังเกตว่างบการเงินของคนรวยเนี่ยนะครับกระแสเงินสดไหลเข้าช่องรายรับ และไหลเข้าช่องทรัพย์สิน และไหลจากช่องทรัพย์สินไปช่องรายรับ เป็นแบบนี้เรื่อยๆ นี่คือเหตุผลที่ทำให้คนรวยยิ่งรวยขึ้น อีกหนึ่งตัวอย่างเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพชัดๆ คนส่วนใหญ่สร้างหนี้เลวในช่องหนี้สิน ไม่ว่าจะเป็นหนี้สินเชื่อส่วนบุคคล หนี้บัตรเครดิต หนี้รถ หนี้บ้าน ติดไลฟ์สไตล์หรูๆ และกระแสเงินสดในช่องหนี้สินเหล่านั้นไหลออกไปช่องรายจ่าย และในทางกลับกันอีกครับ คนรวยสร้างหนี้ดีหนี้ที่นำไปสร้างทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรืออสังหาริมทรัพย์ แล้วสิ่งเหล่านั้นสร้างกระแสเงินสดที่เป็นบวกเข้าไปในช่องรายรับ ทุกคนเห็นไหมครับว่าถ้าวันนี้เราไม่สามารถบริหารจัดการหรือควบคุมการไหลเวียนของกระแสเงินสดในงบการเงินของตัวเองได้ นอกจากทำให้เราไม่มีเงินเก็บไม่มีเงินออมและไม่รวยแล้ว มันจะทำให้เราจนลงในทุกๆวันถ้าวันนี้คุณเข้าใจสิ่งที่อยู่ในงบการเงิน ไม่ว่าจะเป็นรายรับ รายจ่าย ทรัพย์สิน หนี้สิน และสามารถบริหารจัดการกระแสเงินสดได้ คุณจะสามารถวางแผนทางด้านการเงิน เพื่อให้คุณมีอิสรภาพทางด้านการเงินได้ด้วยตัวของคุณเอง โดยการที่คุณจะมีอิสรภาพทางด้านการเงินนั้น คุณต้องมีกระแสเงินสดที่มาจากทรัพย์สินต่อเดือน มากกว่ารายจ่ายประจำต่อเดือน สอง เท่า สมมุติวันนี้คุณมีรายจ่ายประจำอยู่ที่ สองหมื่น บาทต่อเดือน การที่คุณจะมี financial freedom หรืออิสรภาพทางด้านการเงินได้นั้น คุณต้องมีกระแสเงินสดที่มาจากทรัพย์สิน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรืออสังหาริมทรัพย์มากกว่า สี่หมื่น บาทนั่นเอง ถ้าคุณทำโจทย์นี้ได้ แค่ดีดนิ้ว คุณก็จะมีอิสรภาพทางด้านการเงิน และความรู้ทางด้านการเงินทั้งหมดที่ผมพูดในตอนต้น มันคือสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้ใน Cash Flow Club เกม Cash Flow เป็นบอร์ดเกมทางการเงินที่ถูกคิดค้นในปี หนึ่งเก้าเก้าหก โดยโรเบิร์ตและคิมคิโยซากิ ซึ่งทั้งสองคนได้ออกแบบบอร์ดเกมนี้มาจากประสบการณ์ที่ทำให้ทั้งสองคนเป็นมหาเศรษฐีระดับโลก เพราะโรเบิร์ตกับคิมเชื่อว่าการเรียนรู้ที่สุดมันไม่ได้มาแค่ในหนังสือหรือในห้องเรียน แต่การเรียนรู้ที่ดีที่สุดมันคือการที่เอาความรู้ที่เรียนรู้ในหนังสือและในห้องเรียนมาลงมือทำปฏิบัติจริง ซึ่งใน Cash Flow Club คุณจะได้เรียนรู้เรื่องการเงิน เรื่องการทำงบการเงิน เรื่องการบริหารจัดการรายรับ รายจ่ายทรัพย์สินหนี้สิน และกระแสเงินสดในงบการเงินของคุณ เป็นการจำลองสถานการณ์จริงที่คุณมีโอกาสที่จะเจอในชีวิตจริง เหมือนที่โรเบิร์ตและคิมได้เจอมาตลอดเส้นทางการเป็นมหาเศรษฐีของเขา คุณจะได้จำลองเป็นอาชีพหมอ ทนาย ตำรวจ หรือแม้กระทั่งคนขับรถบรรทุก ซึ่งโจทย์ของเกมนี้มันคือการที่คุณต้องบริหารจัดการงบการเงิน และคว้าโอกาสทางการลงทุนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในหุ้น การลงทุนในธุรกิจ หรือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ เพื่อให้คุณได้สร้างรายได้จากทรัพย์สิน และเดินทางสู่อิสรภาพทางด้านการเงินในแบบที่คุณต้องการ ซึ่งโจทย์ของเกมนี้จะเน้นย้ำให้คุณเข้าใจความหมายของคำว่าอิสรภาพทางด้านการเงินที่แท้จริง นั่นคือการสร้างทรัพย์สินให้สร้างกระแสเงินสดต่อเดือน เข้าไปในช่องรายรับและมากกว่ารายจ่ายต่อเดือนที่คุณมี ยกตัวอย่างเช่น ต่อเดือนคุณมีรายจ่ายประจำอยู่ที่ สามหมื่น ถ้าวันนี้คุณต้องการที่จะมีอิสรภาพทางด้านการเงิน นอกจากคุณเดินผ่านช่องรับเงินเดือนเพื่อได้เงินเดือนต่อเดือนแล้ว คุณต้องรู้จักการที่คุณเอาเงินเดือน เอาเงินเหลือ เอาเงินเก็บตรงนั้น ไปลงทุนในทรัพย์สินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุนอสังหาริมทรัพย์ หรือแม้กระทั่งธุรกิจ เพื่อสร้างกระแสเงินสดจากช่องทรัพย์สินให้มากกว่าช่องรายจ่ายของคุณ นั่นคือมากกว่า สามหมื่น บาทนั่นเอง ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้คุณหลุดจากวงจรพนักงานประจำ หรือที่ในเกมเรียกว่าสนามแข่งหนู ไปอยู่นอกสนามแข่งหนูคือนักธุรกิจและนักลงทุนเต็มตัว Cash Flow Club เป็นที่เดียวในโลกที่คุณจะได้เรียนรู้ความรู้ทางด้านการเงินขั้นสูง และลงมือทำทันที เพราะความรู้ทั่วไปผ่านการอ่านหนังสือ ผ่านการฟังคลิปต่างๆใน YouTube หรือว่า Facebook หรือการเข้าสัมมนา มันทำให้คุณได้เรียนรู้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ใน Cash Flow Club คุณได้ความรู้ แล้วคุณได้เอาไปลงมือทำทันที มันทำให้คุณได้เรียนรู้และเข้าใจมันอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากเราได้เรียนรู้จากคลาสเรียนและตัวเราเองแล้ว ใน Cash Flow Club คุณยังได้เจอเพื่อนๆหลากหลายอาชีพ หลากหลายธุรกิจที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์และ sharing ซึ่งกันและกัน นี่มันคือเสน่ห์ของ Cash Flow Club ทั่วโลก ในวันนี้ถ้าเราส่องกระจก เราจะเห็นแค่ตัวเราถูกไหมครับ แต่ถ้าวันนี้เราเล่นเกม Cash Flow มันคือกระจกที่ส่องนิสัยทางด้านการเงินของเรา มันจะทำให้เรารู้เลยว่าการเงินของเรามีรอยร้าวยังไงบ้าง เราควรปรับแก้นิสัยทางด้านการเงินของเรายังไงบ้าง เพราะนิสัยทางด้านการเงินที่ถูกต้องเท่านั้นที่จะทำให้คุณมีความสำเร็จทางด้านการเงินที่ถูกใจ คุณไม่สามารถใช้แรงที่มีเวลาที่มีความรู้ความสามารถทั้งหมดที่มีทำงานเพื่อเงินได้ตลอดชีวิต แต่คุณต้องใช้แรงที่มีเวลาที่มีและความรู้ความสามารถทั้งหมดที่มีไปสร้างทรัพย์สิน แล้วให้ทรัพย์สินทำเงินให้กับคุณ เพราะวันนี้ตัวของคุณเองหรือตัวของเราเองนั้นมีแค่คนเดียวเท่านั้น แต่ทรัพย์สินเราสามารถสร้างอีกกี่ทรัพย์สินก็ได้ The rich don't work for money but they have asset work hard for them ทุกวันนี้นะครับ คนรวยไม่ได้ทำงานเพื่อเงินครับ แต่เขามีทรัพย์สินที่ทำงานหนักเพื่อเงินแทนพวกเขา ทำให้คนรวยส่วนใหญ่ไม่ได้มีแค่เงินครับ แต่สิ่งที่เขามีคือมีเงิน มีเวลา และมีความสุข เพราะท้ายสุดแล้วเราไม่ต้องการเป็นคนรวยและมีเงินมากที่สุดในโลกครับ แต่เราต้องการเป็นคนหนึ่งคนที่มีความสุขมากที่สุดในโลกในแบบของเรา แล้วเจอกันที่ Cash Flow Club ครับ